สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วนะครับโนสตาคารถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้จะพามาดูรถ Mazda ที่เรียกว่า segment ใหญ่ขึ้นมานะครับเผื่อใครคิดว่าที่ร้านมีแต่ Mazda 2 หรือเปล่า Mazda 3 เราก็มีเข้ามาครับ หลุดมา 1 คันนะครับ นี่คันนี้นะครับเป็น Mazda 3 นะครับตัว 2.0e นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าคันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับบอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับ เพราะว่าคันนี้ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับไป 400,000 เลยนะครับ เรียกว่าหายไปครึ่งๆเลยนะครับ เป็นรถปี 15 แล้วก็คันนี้ราคานะครับ นี่ใครดูจากคลิปนี้นะครับ ได้ราคาไปเลย 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และคันนี้บอกเลยนะครับว่าแม้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของเจ้าของเก่านะครับ คันนี้ได้มีการติดตั้งหน้าจอมาให้เรียบร้อยแล้วใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามารีวิวดูกันว่าคันนี้มีอะไรให้มาบ้างนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเจ้าคันนี้กันนะครับ คันนี้ผมแจ้งอีกทีนะครับ เป็น Mazda 3 นะครับ เป็นตัว 2.0e นะฮะ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนะครับของเกียร์ออโต้นะครับทุกคน คันนี้บอกเลยว่าราคาคุ้มมากๆนะครับ อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเอง คันนี้ป้ายแดงออกห้างนะครับ อยู่ประมาณ 800,000 นะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยได้รถที่แบบประหยัดไปประมาณ 400,000 เลยนะครับ คันนี้ก็ได้เป็นตัวรถปี 2015 นะครับ ปีถอยลงมาจะบอกเลยว่าโอ้โห ค่าตัวคุ้มไปเยอะมากนะครับ คันนี้เดี๋ยวสภาพเป็นยังไงออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับ นี่ใครกำลังตามหาแบบ Mazda 3 นะครับ นี่ segment ใหญ่ๆ นั่งสบายๆนะครับ เครื่อง 2,000 นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวโฉมหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้แม้จะเป็นตัว E ไฟหน้าอะไรต่างๆ เนี่ยเขาก็ให้เป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เป็นแบบลูกแก้วมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ จะไม่ใช่ไฟตัดหมอกนะครับ ทุกคนนี่มันเป็นดีไซน์ของตัว Mazda 3 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 2,000 ซีซีเลยนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของสีสันนะครับ ตัวนี้ดูในกล้องอาจจะออกเป็นเทาๆนะครับ แต่ว่าสำหรับคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ ทุกคนนี่เดี๋ยวออกแดดนะครับ มันก็จะเป็นสีออกน้ำตาล แล้วก็ในส่วนของตัวล้อนะครับ คันนี้บอกก่อนเลยว่าในส่วนของยางเนี่ยเราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ เป็นยางใหม่นะครับ ครบ4เส้นเลยนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานเอาไปคือคุ้มแน่นอนนะครับ ทุกคนแล้วก็มาพร้อมกับเป็นล้อแม็กนะครับ อันนี้ก็คือเป็นล้อแม็กเดิมของ Mazda เลยนะครับ เดิมมาจากโรงงานนะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ ในส่วนสำหรับของตัว E นะครับ แล้วก็ได้เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นขอบ 16 นั่นเองนะครับ ทุกคนตัวนี้นะครับ เป็นนี่เลย 20555 R15 R16 นะครับ ตัวนี้นี่ขอบ 16 ใหญ่ๆ เบิ่มๆนะครับ แล้วก็เป็นยางใหม่นะครับ ทุกคนยังไม่ผ่านการใช้งานเอาไปคุ้มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาดูสีสันรอบคันกันนิดนึงนะครับ นี่ ดูในกล้องตรงนี้ก็ดูน้ำตาลอยู่นะครับ สีรถต่างๆนะครับตัวพวกมือจับเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Mazda 3 นะครับ ตัวนี้ตัว E นะครับทุกคน ตรงนี้เดี๋ยวเราพาดูสภาพสีรอบคันกันก่อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโฉมด้านหลังนะฮะนี่ตัวนี้แม้ว่ามันจะเป็นตัวเริ่มนะครับออปชันมันก็ไม่น้อยนะครับ ให้พวกนี่เซ็นเซอร์นะครับ ถอยหลัง 4 จุดเนี่ยมีมาเรียบร้อย แล้วก็คันนี้เจ้าของเก่านะครับ นี่ ติดกล้องมาแล้วนะฮะนี่ใครแบบว่าโอ้โหรถมือ 2 จะดีหรือเปล่านี่ออปชันอะไรต่างๆ ที่เขาติดตั้งเพิ่มมาก็อยู่ครบนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มครับทุกคนไม่มีไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะฮะเดี๋ยวเราพาดูรอบๆกันต่อนะครับ นี่โอ้โหสภาพสีคันนี้คือดูดีมากนะครับ ลูกค้านี่อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไร้ตำหนินะครับ เดี๋ยวให้ดูเบาะหลังกันนิดนึงนะครับ นี่ คือ Mazda 3 เนี่ยได้เป็นรถที่โอ้โหไซส์ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นั่งสบายถ้าไปเทียบกับ Mazda 2 ก็คือมัน up segment ขึ้นมานะครับทุกคนนี่มันก็จะได้ใหญ่ขึ้นมา พวกที่พักแขนอะไรต่างๆนะครับ ที่นั่งด้านหลังเนี่ย นี่นะครับ มันจะเอียงมาด้านหลังด้วยนะครับ ก็คือนั่งแบบสบายมากครับ อันนี้คือเบาะด้านหน้าเราถอยมาสุดนะครับ ก็บอกเลยว่าพื้นที่ยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับเจ้า Mazda 3 ตัวนี้แล้วก็เบาะนะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ นี่เบาะผ้าสีดำนะครับ อันนี้ก็เดิมมาจากโรงงานของเขาเลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพาดูด้านในกันนิดนึงนะครับ บอกเลยว่ามันคุ้มจริงๆ เพราะว่าถูกกว่าป้ายแดงนะครับ ไปประมาณ 400,000 เลย แต่ว่าได้รถที่แบบได้เป็น Mazda 3 นะครับ segment ที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วส่วนของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ ใครที่แบบว่า อ้าว เป็นตัวเริ่มต้นจะได้กุญแจรีโมทธรรมดาหรือเปล่า ตัวนี้ให้ keyless มาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวปุ่ม Smart Entry เนี่ยมันจะยังไม่มีนะครับ แบบตัวอื่นๆนะครับ นี่ มันจะไม่มีปุ่มปลดล็อกจากข้างนอกนะครับ ตรงนี้ แต่ว่ามันเป็น keyless เหมือนกัน เราก็ยังต้องกดเป็นเหมือนรีโมทอยู่นะครับ แต่ว่าแจ้งไว้ก่อนว่าให้ keyless นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนี่นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนด้านหลังเลย เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สภาพสวยๆ ไม่มีฉีกขาดชำรุดนะฮะ โอ้โห มาดีมากๆ มา เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับ ก็เป็นแบบปุ่ม Push Start นะครับ เพราะมาพร้อมกุญแจ keyless นะฮะ เหยียบเบรกนะครับ กด Start ได้เลยนะครับผม โอ้โห เสียงเครื่องมาแบบแน่นๆนะครับ มา แล้วก็เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็คือจะมีจอติดมาให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับ เป็นจอ Android นะครับ ทุกคนต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดแล้วนะครับ นี่ไม่ต้องไปหาติดเองนะครับ ทางร้านนี่คันนี้ติดมาให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของระบบแอร์นะครับ ได้เป็นแบบ manual นะครับ นี่ปรับมือนะครับ ทั่วไปนะฮะ ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับทุกคนแล้วก็มา ระบบเกียร์นี่นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับโอ้โหแบบแถวตรงแบบนี้สามารถปรับเป็น manual ก็ได้นะครับนี่เราเลื่อนลงมาปุ๊บตรง D นะครับ กดแล้วก็เลื่อนขวานี่นะครับ สามารถปรับเป็นแบบ manual ได้นะครับ ใครที่แบบว่าอยากแบบ ปรับเกียร์เองนะครับ นี่ตัว Mazda 3 ตัวนี้ทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับจอยสติ๊กนะครับ พวก multifunction ต่างๆนะครับ เพิ่มลดเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็มาปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ sync กับจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ เราลองปรับมาดูนะครับ กด home นี่นะครับ ก็ออกมาหน้า home นะครับ นี่โอ้โหจอแบบว่ารื่นปื๊ดนะครับ ทุกคนนี่แล้วก็นี่ เป็นตัว Record นะครับ ก็สามารถอาจจะดูนี่บันทึกด้านหน้านะครับ กดตัวนี้ไปดูกล้องหลังนะครับ นี่คือมีการบันทึกแบบหน้าหลังเลยนะครับ อันนี้ก็คือลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งเพิ่มนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ในส่วนของออปชันอื่นๆนะครับ ก็คือตัวเนี้ยพวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมี multifunction มาแล้วนะครับสำหรับ Mazda 3 เนี่ยนะฮะ ก็สามารถใช้งานได้เต็มระบบนะครับ รับสายวางสายเปลี่ยนเพลงอะไรพวกนี้นะครับอ้อจะยังไม่มีรับสายวางสาย แต่ว่าจะมีเปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนคลื่นต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยจอตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้แล้วนะครับ ก็เปิดเพลงจากโทรศัพท์ได้เลย หรือว่าแล้วก็ในส่วนของเพิ่มเติมนะฮะ ตัวนี้ จะมีเลขไมล์อยู่ที่ 92,759 นะครับ เอาจริงๆ ตัวนี้รถปี 2015 นะครับ เฉลี่ยต่อปีเนี่ยรถประมาณ 8-9 ปีใช่ไหมครับ ก็ตกอยู่ประมาณหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ต่อปีถือว่าวิ่งใช้งานค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า Mazda คันนี้ก็ใครที่สนใจนะครับกำลังตามหา Mazda 3 อยู่นะครับ คันนี้เดี๋ยวผมย้ำค่าตัวกันอีกสักทีหนึ่งนะครับ เป็น Mazda 3 นะครับ ตัว 2.0 นะครับ E นะครับ ปี 2015 นะครับ คันนี้ Mazda 3 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ติดจอติดกล้องทุกอย่างมาเรียบร้อย ได้ไปไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเลยนะครับ คือพร้อมใช้งานเลย แล้วก็รถมีรับประกันให้ทุกคันนะครับ ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำและพลิกคว่ำนะครับ ถ้าซื้อไปตรวจเจอ ผมก็ยินดีซื้อคืนกัน 100% เลยนะครับ นี่ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ Mazda 3 นะครับ ก็มาจัดกันได้เลยคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ กว่าป้ายแดงไปแบบ 400,000 เลยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถแคปคลิปนี้นะครับ แล้วก็ทักหาโน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 090-997-6129 หรือว่าจะเป็น Line แอดก็ได้นะครับ ที่ @NOTESTARCAR Note Star Car นะครับ แอดแล้วก็ทักกันมาได้เลยนะครับ อย่าลืมแคปมาจากคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นดีๆ รอลูกค้าอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าของที่ร้านตอนนี้โปรก็คือจองจัดจบนะครับ รับรถได้เลยด้วยงบ 1,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะครับ ก็รีบแคปและทักหาโน้ตได้เลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ